ฟังเนื้อเพลงดีๆเด้อ เราเข้ามาสู่รั้วโรงเรียน สอนอ่านสอนเขียนสอนให้เรียนรู้วิชา วันแรกที่พี่ก้าวเข้ามา ให้การศึกษา วิชาเล่าเรียน น้องๆที่เคยยืนงง เหมือนหลงทางใจสุดอ้างว้างบนทางพันแปร พี่พันจะคอยดูแล ขออย่าท้อแท้อย่าอ่อนแอตรอมตรม เด็ด โอ้พี่พัดเอ๋ยพวกเราเคยคิดว่าที่แกล้ง พวกเรานายแนงที่รุนแรงเกินไป พวกเราก็รู้พวกเราก็เข้าใจ พี่พัดทำไปเพราะรักและความหวังดี และในวันนี้วันที่พี่ร่ำลาจาก ถึงวันต้องพลาดแต่มาด้วยสายสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าเราต้องห่างไกลกัน พวกเรายืนยันใจยังผูกพันเหมือนเดิม จากวันแรกครับที่ได้เจอพี่พัฒน์นะครับผมเข้ามาในยุคที่ โรงเรียนมีครูอยู่10 กว่าคน คนที่คอยดูแลนะครับพี่พัฒน์นี่จะเป็นที่รู้กันว่า แกจริงใจกับทุกคนแกจะ ปากร้ายอย่างที่เรารู้แต่โอ้ยพี่พัฒน์กับพี่คิดเนี่ยไอ้คิดมึง ผมเคยเจอช็อตแรกที่พี่พัฒน์กับพี่คิด พี่พัฒน์ด่าพี่คิด ผมอยู่ใน area นั้น นั่งอยู่เฮ้ย โอ้โหแบบรุนแรงนะครับเหมือนกับว่าไม่น่าจะมองหน้ากันได้ แต่ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรรุ่นใหญ่เขาชนกันช้างชน ต้นหญ้าไม่เกี่ยว ปรากฏว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกับผม พี่พัดก็เหมือนเดิมตามสไตล์ไอ้น้าจักรมึงมันไม่ใส่ชุดลูกเสือมาวะ น้าจักรทำไมไม่ใส่ชุด ข้าราชการมา เราก็เจอมีคนเดียวที่เตือน มีคนเดียวที่เตือนในโรงเรียนนะครับคือพี่พัด น้องคนไหนทำอะไรก็ตามนะพูดด้วยไม่มีโกรธไม่มีเกลียดเป็นการพูดที่ แก เป็นห่วงนะเราเข้าใจเราซาบซึ้งเป็นคนเดียวที่คอยหาของที่ไม่ใช่ผักมาให้ผมกิน คือพอแกรู้ว่าใครก็ตามในโรงเรียนนี้ นะครับ ไม่ชอบอะไรหรือว่าชอบอะไรจะเตรียมไว้ให้ ใช่ไหมครับพี่กบ ประสบการณ์ตรงของพี่กบ พี่กบเนี่ย นะครับแกสร้างตัวได้ ก็เพราะอาหารกลางวันพี่พัด อย่างที่เราทราบกันดี คือทุกเที่ยง เราก็จะไปรอทานข้าวที่โรงอาหารแต่พี่กบนี่จะนั่งอยู่ตรงนั้น นั่งเดินวนไปวนมาจนกว่าพี่พัด กบกินข้าว จนแกสร้างตัวได้ ใช่ไหมพี่
เรื่องจริงครับเรื่องจริง
ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นคือเราคิดว่าถ้ามีพี่พัดอยู่เราไม่อดตาย ถ้ามีพี่พัดอยู่เราไม่อดตายเราจะมีของกินตลอด นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเดียวที่ทำให้เราเนี่ย นึกถึงพี่นะไม่ใช่แค่เรื่องว่า เอาอะไรมาล่อเอาอาหารมาให้เฮ้ยได้เวลาให้อาหารแล้วดีใจ ไม่ใช่นะเราไม่ใช่ว่าให้อาหารแล้วเราจะ ซาบซึ้งบุญคุณแต่เป็นทั้งหมดทั้งมวลเลยที่พี่พัฒน์ทำให้ นะครับไม่ว่าที่จะเป็นเรื่องของการห่วงใยน้องนะไม่ว่าที่จะเป็นเรื่องของการตักเตือนนะครับ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามผมบอกไว้เลยว่าวันนี้ที่มาเนี่ยนะเที่ยวเรื่องเล็ก นะมาเที่ยว คือจริงๆเลยมาเที่ยวในเรื่องเล็กมาเพื่อพี่พัฒน์ในเรื่องใหญ่ สำหรับผมนะครับแล้วก็คิดว่าทุกๆคนด้วย นะครับที่มาอยู่ในที่นี้นะครับเพราะว่าพวกเรา รักพี่พัฒน์ เอ๋ยพวกเราเคยคิดว่าพี่แกล้ง เราเคยนายแนงที่รุนแรงเกินไป พวกเราก็รู้พวกเราก็เข้าใจ พี่พัดทำไป ด้วยรักและความหวังดี และในวันนี้วันที่พี่ร่ำราจากถึงวั ต้องพรากแต่มาด้วยสายสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าเราต้องห่างไกลกัน พวกเรายืนยันใจยังผูกพันเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าเราต้องห่างไกลกัน พวกเรายืนยันใจยังผูกพันเหมือนเดิมขอบคุณสำหรับสาระศิลปะครับ ขอบคุณครับ มอบให้เลยพี่ อันนี้เอาไป